สวัสดีครับ แบ่งปันพระบ้านพระเครื่องราคาหลักร้อยนะครับ มีเหรียญเสมาหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่นะครับ หลวงพ่อคูณปริสุทโธมาแบ่งปันเพื่อนๆนะครับ เป็นเสมาวัดปกรุ่น 2นะครับ ปี 2557 นี่ สวยนะ สวยเดิมเลยนะครับ มาพร้อมกล่องนะครับ ลักษณะกล่องนะครับ หลวงพ่อคูณนะครับ กล่องเหลืองเสมาวัดปก 2นะครับ ปี 57 นะครับ พร้อมกล่องเดิมๆเผื่อใครสนใจนะครับ เสมานั่งเต็มองค์นะครับ รูปแบบนะครับ รูปแบบพิมพ์แบบนี้นะ เหมือนกันกับรุ่นแรกนะครับ เหมือนกันก็คือลักษณะเหรียญนะครับ พิมพ์แบบนี้นะ ทั้งหน้าทั้งหลังเหมือนกันนะครับ แต่เปลี่ยนพ.ศ. เป็น 2557 นะครับ นี่ถ้ารุ่นแรกจะเป็นปี 36 นะครับ สวยๆเดิมๆนะครับ เผื่อใครอยากได้ไว้บูชานะครับ รับประกันแท้ทันนะครับ แล้วดูผิวนะครับ ออกม่วงๆเลยนะครับ ต่อโค้ด run number นะครับ ด้านหน้าเป็นพิมพ์หลวงพ่อคูณแบบนี้นะ นั่งเต็มองค์นะครับ นี่เราดูผิวสวยๆเลยนะครับ สังฆาฏิต่อโค้ดอุนะครับ มี run number นะครับ องค์นี้จะ 2068 นะครับ 2068 หลวงพ่อคูณนั่งเต็มองค์ องค์นี้แบ่งเบาๆนะครับ องค์นี้แบ่งแค่ 230 นะครับ 230 บาทรวมส่งนะครับ เพราะว่ามีตำหนินะรีดนะครับ รีดแผ่นทองแดงไม่เรียบนะ ด้านหลังนะครับ ปกติก็เล่นกันประมาณ 250ถึง300 นะครับ นี่แต่องค์นี้รีดไม่เรียบนะครับ เอา 230 นะครับ แต่สภาพสวยเดิมนะครับ นอนกล่องเดิมๆหลวงพ่อคูณปริสุทโธนะครับ มาพร้อมกล่องนะครับ นั่งเต็มองค์แบบนี้นะ รุ่น 2 นะครับ วัดปกรุ่น 2 นะครับ นี่มาพร้อมกล่องแบบนี้นะครับ ใครสนใจก็พิมพ์ปิด inbox มาได้นะครับ ถ้าเป็นรุ่น 1 ก็จะเป็นแบบในหนังสือพระนะครับ นี่เห็นไหมคล้ายกันนะเห็นไหมรุ่น 1 เสมานะครับ จะเป็นปี 36 นะครับเห็นไหมรูปแบบเดียวกันเลย พิมพ์เดียวกันเปลี่ยนแค่พ.ศ. นะครับ ก็หยิบมาแบ่งปันเพื่อนๆนะครับ 230 รวมส่งองค์ตามในคลิปเลย